ค่ะวันนี้นะคะหมอนกจะมาแนะนำ3วิธีนะคะในการเลือกทานวิตามินดีเสริมนะคะ วิตามินดีเนี่ยปัจจุบันขาดกันเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กนะคะ วัยผู้ใหญ่แล้วก็วัยสูงอายุนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะทานวิตามินดีเสริมนะคะ ข้อแรกเลยก็คือเลือกเป็นวิตามิน D3 นะคะ D3 เนี่ยมันจะเป็น Active Form นะคะ เป็นฟอร์มที่พร้อมใช้งานนะคะ อันที่2เนี่ยให้เลือกที่เป็น softgel นะคะวิตามินดีนะคะ แล้วก็คลุมด้วยตัว softgel นะคะ มันจะไม่ได้เป็นเม็ดแบบเม็ดแข็งๆนะ ก็จะทำให้การดูดซึมดีกว่านะคะ และ 3 ก็คือเลือกปริมาณ IU นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ 1,000 IU 3,000 IU 5,000 IU นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่ขาดวิตามินดีหรือว่ามีแนวโน้มขาดเนี่ยให้เราสามารถทาน 3,000 ถึง 5,000 IU ในทุกๆวันได้ค่ะ หรือถ้าใครที่มีความเสี่ยงที่จะขาดเยอะๆเนี่ยก็สามารถมาตรวจเช็คแล้วก็สามารถ